วันนี้นะครับผมมางาน Audi Clearance Sale นะครับ เป็นโอกาสนาทีทองนะครับสำหรับเพื่อนๆให้มาดูรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ห้า ที ที คิว สาม คิว ห้า e-tron อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมาดูเป็นรุ่น High Performance แบบรุ่น อาร์ เอส เลยนะครับ ก็มีนะครับ รถเป็นล้าน สวัสดีครับกลับมากับประสนนะครับกับ Patrick the one you know นะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์ Audi นะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเดินเล่นที่ Audi กันนะครับและเห็นข้างหลังผมไหมว่ารถเยอะมากๆ วันนี้นะครับผมมางาน Audi Clearance Sale นะครับเป็นโอกาสนาทีทองนะครับสำหรับเพื่อนๆให้มาดูรถนะครับเป็นรถ used นะครับแล้วก็รถ demo ด้วยรถผู้บริหารดีกว่าเรียกอย่างงี้ดีกว่าของ Audi นะครับก็รถเยอะมากๆเดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนนะครับรถเป็นล้าน วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆมาดูรถที่แบบราคาดีๆไมล์แบบน้อยๆนะ จริงๆก็ทุกคันเลยนะเนี่ยไมล์น้อยนะเนี่ยแบบดูดิอันนี้ เจ็ดพัน โลเองอะจริงๆมีทุกรุ่นเลยนะ สามารถมาดูได้เลยไม่ว่าจะเป็น เอส ยู วี หรือว่าจะเป็น สอง ประตูหรือ สี่ ประตูนะครับ นี่ก็มี เอ ห้า เอ ห้า เยอะเลยนะ เอ ห้า เรียงกันเลยนะเนี่ยเฮ้ยคันนี้ก็สวยนะ คันนี้สามล้านสามนะครับ เป็น Sportback Quattro นะครับ อันนี้ก็จะแพงกว่ารุ่นนั้น เพราะว่ารุ่นนั้นจะไม่ใช่ Quattro นะ รุ่นจะเป็นขับหน้า แต่ว่าถ้าพูดถึงรุ่นนี้เดี๋ยวมาดูนี้ก่อนดีกว่า คันนี้ที่ไม่แค่ เจ็ดพัน โลเองนะ คันนี้เป็นแบบ Demo Car นะครับ ตรงป้ายข้างหน้ามันจะเขียนบอกเลยนะว่าเป็น used car หรือ demo car หรือว่าเป็น executive car นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็รู้ได้เลยว่าอันเนี้ยเป็นรถ demo คือยังไม่เคยมีเจ้าของนะครับ ราคาก็จะถูกลงมานะ กิโลเมตรก็จะน้อยด้วย เดี๋ยวมาดูข้างใน นี่สวยๆเลยครับ คือผมจะบอกว่าพอมันเป็นรุ่น Quattro ใช่ปะโอเคมันราคาแพงกว่า แต่ว่ามันก็จะได้ออปชันอะไรมากขึ้นนะ Interior ก็จะสวยกว่าตัวที่เป็นตัวธรรมดานะครับ เบาะยังไม่มีรอยย่นไม่มีอะไรนะ ใหม่เอี่ยมลำโพง บี แอนด์ โอ นะครับ แน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านข้างแผงประตูก็เหมือน Alcantara นะเนี่ยดูดีนะเนี่ยแม็กก็จะไม่เหมือนตัว standard นะแม็กก็จะได้เป็นแบบนี้ จริงๆมีให้เทียบเลยนะเพื่อนๆ อยู่ที่budget นะครับ บางคนคิดว่าเออไม่จำเป็นจะต้องเป็น Quattro ก็เป็นตัว standard ก็ได้นะ ราคาถูกลงมาอีกด้วย แต่ว่าพูดถึงอ่ะส่วนตัวใช่ปะชอบไปสองประตูนี้มากเลย พูดหลายรอบนะ ไปมอเตอร์โชว์ทีไรก็ต้องหยุดดูนะ คือด้วยราคาที่ถูกลงมานะ ผมแค่คิดว่ามันได้ look อะ
ในงบสองล้านอ่ะเราได้รถสองประตู
เออ ยีแอคได้แล้วนะสองล้านเออเอาจริง
แวะดูคันนี้กันหน่อยไหม
โอ้ยคันนี้สวยว่ะคันนี้
รถสาว
ถ้ามีแฟนก็อาจจะออกคันนี้ให้สักคันหนึ่งแล้วล่ะ
ๆอ่า
ผ่อนอันนี้เขาหกสิบเดือนนะ แต่ลองคุยกับเขาดูได้ว่าจะผ่อนยาวๆได้ไหม คันนี้เป็นรถ demo นะครับ ก็คันนี้ ห้าพัน โลเอง นี่สปอยเลอร์ต้องเปิดขึ้นไปด้วยนะครับ
เฮ้ย
พูดเลยครับว่าสมัยก่อนผมก็เป็นมีปอร์เช่ใหม่ๆอ่ะสปอยเลอร์มันจะลงเองขึ้นเองใช่ไหม
อ่า
แต่ผมไม่ผมกดให้มันขึ้นตลอดเลยแอคอะเหมือนกับเบ่งซิกแพคตลอดเวลา
<laughs>
นี่เอาจริงๆรถมันอาจจะดูเล็กนะ แต่ว่าผมขึ้นไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยสบายนะเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านมามันมี Demo Car Used Car มันก็จะมีเป็น Executive Car ด้วยนะครับ เป็นรถผู้บริหารนะครับเอาง่ายๆ อันนี้ก็เป็น เอส ยู วี นะครับ อันนี้เป็น คิว สาม สองล้านหนึ่ง สองล้านกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบโละหมดเลยนะ จริงๆ เดี๋ยว
ที่ดูนี่ยังไม่มีคันไหนเกินสามล้านห้านะ
เฮ้ย เดี๋ยวเรามีถ่ายรูปป้ายนี้ขึ้นราคาให้ดู มีราคารถใหม่ หรือว่ารถ used หรือรถ Executive Car เหลือเท่าไหร่ แต่อย่าลืมนะครับ รีบเข้ามาดูนะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะ งานเนี่ยมันจะมีตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ เพื่อนๆรีบเข้ามาดูกันนะครับ ก่อนที่รถจะหมดนะครับ แต่เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในโชว์รูมคือรถมีเยอะเลยนะ รถที่ผมอยากพาเพื่อนๆมาดูนะ เป็น performance car และเป็น อาร์ เอส แต่มี สาม รุ่นที่ผมอยากพาเพื่อนๆไปดู เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ผมพาเพื่อนๆเข้ามาดูข้างในอะนะ คือตอนนี้เนี่ยมี อาร์ เอส สอง รุ่นอยู่ข้างหลังผมนะครับ แต่ผมอยากจะเริ่มจาก Big Boy เลยนะครับ ก็คือเป็น อาร์ เอส หก Avant ผมเคย test drive มาแล้วที่สนามปทุมอะไรอย่างงี้ใช่ปะบอกได้เลยว่ารถที่แรงมาก และคันนี้นะครับเป็นรถ Demo Car ซึ่งลดราคาลงมาด้วยนะครับ พาเพื่อนๆเข้ามาดูกันดีกว่า คันนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็น Big Boy ของ Audi เพราะว่าคันนี้มันเครื่อง วี แปด นะครับ หกร้อย แรงม้า และด้วยคันนี้เป็น Quattro ออกตัวอย่างแรง คันนี้เป็นสี Nardo Grey นะ คันนี้นะเป็นแม็ก ยี่สิบสอง นะแม็กมันเริ่มเทิมเลย ผมพูดเลยนะถ้าผมมีรุ่นนี้เนี่ย ผมอยากติดแบบแม็กข้างบนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกฮะแบบไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย ผมติดตามคนหนึ่งนะชื่อ Alex Choi อ่ะเขามีคันหนึ่งใช่ป่ะทำสีชมพู ออกแรลลี่อ่ะผมชอบมากเลยแบบว่ามันดูสบายมากเลยอ่ะคนอื่นแบบขับเสร็จเหนื่อยใช่ป่ะไอ้ขับมาเอ้ยลงมาชิลแล้วพาเพื่อนกันไปอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาพามาดูข้างในนะ พูดเลยว่าโคตรกว้าง Alcantara steering wheel นะครับ Alcantara ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย ปกติแล้วอะถ้าสมมติว่ารถที่เป็นพวงมาลัย steering wheel Alcantara ตรงที่เราสัมผัสเยอะที่สุดอะมันจะไปก่อนนึกออกใช่ปะก็เหมือนรถปกติที่หนังแบบแบบเสื่อมอะไรอย่างงี้ใช่ปะรู้สึกคันนี้ลดลงมา หกแสน บาทเลยนะ แค่วิ่งไปแค่แบบ สี่พัน โลเองอะอยู่ได้รถประมาณ หกแสน พอรถใหม่มันน่าจะมันสิบล้านสองแสนคันนี้เก้าล้านหกนะครับโอเคเอาจริงๆนะนั่งคันนี้พูดเลยว่าเป็น
ตอนนี้
position ที่สบาย เบาะมันก็สบายนะ แต่ในความสบายก็ยังมีความกระชับอยู่ เป็นรถที่อยู่ระหว่าง performance กับความสบายนึกออกใช่ปะ
อือฮึ
พออยากจะ cruise ไกลๆก็ชิลขับข้างเดียวใช่ paddle shift ไม่ต้องใช้
อีกเบอร์หนึ่ง
บีบขาคนรัก และอีกอย่างที่ผมชอบนะ รถ performance นั่งสี่คนนะคือมันสามารถ enjoy ความแรงได้ทั้งสี่คนห้าคนได้เลยนะ คือ เดี๋ยวผมพาดูข้างหลังดีกว่า ตอนแน่นอนนะครับ รถแพงขนาดนี้ Audi เขาก็มีเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ มาให้นะครับ ข้างหลังนี้ก็นั่งสบายนะ พื้นที่ขาก็โอเค กว้างเลยอะพูดแต่แบบมองจากมุมนี้มันกว้างมากเลยอะถ้าเรามองไปอย่างเงี้ยต้องต้องมา experience ดีกว่า ลองลองมาดูได้นะ
อืมต้องลองมาดู
ลองมานั่งดูได้บอกเขานะครับ เป็นเพื่อนเจม
ฮะอะไรเดี๋ยว
บอกเขาอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของข้างหลังนะครับที่เยอะกว่ารถทั่วๆไปนะที่เก็บของเยอะมากใส่ถุงกอล์ฟใส่อะไรนะครับจริงๆนี่ใส่ได้หลายใบเลยนะขับไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ยแฟนกอล์ฟทั้งหลายน่าจะชอบแน่นอนนะครับปิดไฟฟ้า อย่าลืมนะครับ คันนี้ขายอยู่นะครับ รีบมาจองกันก่อนนะครับครับ นี่เลย detail มาดูอีกคันนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ performance ก็คือคันนี้นะครับ เป็น อาร์ เอส สาม Sportback นะครับ Quattro แล้วคันนี้มีเครื่องยนต์ ห้า สูบเลยนะ รู้ป่าวว่าการที่มีเครื่องยนต์ ห้า สูบอ่ะเขาเรียกว่าเป็น mini วี สิบ นะเพราะเสียงมันจะเหมือน วี สิบ นะ คันนี้เป็นรถ used นะครับ รถ used แบบวิ่ง หกพัน โลอ่ะ เอาจริงๆมันเหมือนกับเจ้าของเก่าไป run-in ให้อยู่อ่ะ แล้ว you ก็เอาไปคาใช้ต่อ คุ้มนะ เอาจริงคันนี้ห้าล้านสองเองนะครับ คันนี้นะครับเป็นชื่อสี Camora Grey แน่นอนว่าเป็น อาร์ เอส ต้องแรงใช่ปะคันนี้ สี่ร้อย แรงม้านะครับ เหลือๆเลยรถไซส์อย่างนี้นี่โคตรแรงเลย เอาจริงคันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าพิเศษอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะ มันมี drift mode ตอบโจทย์วัยรุ่นที่แบบอยาก drift เล่นอะไรนะ ไป drift ในสนามนะครับเพื่อนๆเด็กๆน้องๆ เอาจริงมันเป็นรถที่แบบกระทัดรัดนะ พูดเลยว่าถ้าอยากจะมุดแบบว่า ผมในคันนี้นี่แบบเหมาะมาก ผมพูดเลยว่าพอเข้ามานั่งเนี่ยวิสัยทัศน์เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยกระชับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยคันนี้มีไฟสองพื้นเนี่ยนะแบบว่าเป็นเขียน อาร์ เอส นะครับ อ๋อแต่นี้เปิดมือนะเลื่อนเปิดมือฟุเร็วนะครับ ปิดโอ้ยร้อน
อันนั้นเร็ว
แต่เอาจริงๆผมอยากรู้ข้างหลังแน่นป่าวะเอ้ยโอเคนะ ไม่แย่นะ
เอ้ยเหลือเหลืออยู่หน่อยนึงสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบครับ ยังโสดด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวก็ไม่ติดนะ
มาดูข้างหลังดูข้างหลัง อ๋ออุ้ยอันนี้ก็เยอะนะ
ถึงแม้ว่าคันนี้เป็นแบบอันนี้ก็ยังเป็นไฟฟ้าอยู่นะ แต่เดี๋ยวผมพามาดูอีกคันหนึ่งผมมาแอบอยากได้ส่วนตัวนะ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเข้าไปในยุคที่เป็นไฟฟ้านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมค่าไฟยังแพงอยู่นะทุกวันนี้ ก็เดี๋ยวผมมาดูกันนะ นี่เลยนะครับ เป็น e-tron นะครับ
รถของ รถของโทนี่สตาร์ค
พี่เสือโทนี่อะนะ
ไม่ใช่โทนี่สตาร์ค
อ๋อโอเคโอเคโอเค เอาจริงผมว่าสวยนะ มันเตี้ยแบนเป็นมีความแบบสี่ประตูเหมือน coupe ที่แบบมีความ aerodynamic อะ นี่
ภายในสวยมาก
แต่ผมมาชอบภายในอย่างหนึ่งคือรู้สึกว่ามันโอบล้อมเราหมด คอนโซลอะไรข้างหน้ามันจะเอนเข้าหาเราหมดนึกออกใช่ไหมด้านข้างประตูดูดิเนี่ยด้านข้างประตูถ้าเราปิดไปใช่ปะมันก็จะ
อืม
curve แบบเหมือนเราอยู่ใน space ของเรา เอาจริงๆแล้วผมมาอย่างอยากลองเครื่องเสียงว่ะลองขอกุญแจเขาดูวะเอาปะ
เอาดิ
ปกติคนอื่นก็จะพูดถึงสเปคตัวรถใช่ไหมผมอยากลองเครื่องเสียงให้ฟัง เดี๋ยวไปขอกุญแจเขาก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมได้กุญแจมาแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนออกไปขับกัน
อืม
โยมาแล้วนะครับ
I keep God first. I see evil, I evil when I converse. Today say,
เครื่องเสียงใช้ได้นะ
ดีมากอะ
I hit record a job, you can't ignore it.
โว้ เถินกันใหญ่แล้ว
<laughs> ถ้าเพื่อนๆชอบฟังเพลงแบบแนวประมาณเนี้ยเบสหนักๆใช่ปะมิติแบบมาอย่างเงี้ย
หืม ดีมากอะมิติเสียงดี
soundstage มันค่อนข้างที่จะกว้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยตอบโจทย์มากเลยนะเอาจริงๆแบบ บี แอนด์ โอ อ่ะเฮ้ยอยากได้ว่ะเพื่อนๆอย่าเพิ่งมาดูคันนี้นะผมขอไปคิดก่อน
<laughs> ผมจองจองเลย
โอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดู Audi ที ที เดี๋ยว โอ้ shit เกือบโดน โชคดีนะ Reflex Spider-Man นะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นมาดูโซนนี้นะคือเป็นโซน Audi ที ที นะครับ คันนี้สีแดงที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น Audi ที ที Coupe นะครับ เป็น Quattro S Line นะครับ ก็คือพูดเลยว่าคันนี้ก็จะเป็นรถ Demo Car ที่แบบว่ารถทดลองขับซึ่งวิ่งไปแค่ เจ็ดพัน โลเอง สภาพดี Verify โดย Audi นะครับ แล้วก็จะเป็น Display Car นะครับ เอาจริงๆราคามันอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าคันนี้เป็นรถใหม่เลยนะ ไม่เคยวิ่งเลยก็คือแบบจอดในห้องแอร์อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเล่นแบบ Big Boy หน่อยก็จะเป็น ที ที อาร์ เอส นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นรถ used นะ คันนี้ก็จะวิ่งไป หมื่นเจ็ดพันละ ก็ยังน้อยอยู่นะ หมื่นเจ็ดพัน เอง เอาจริงๆน่าสนนะ เพราะว่ามันเป็นตัว อาร์ เอส นะ ในราคาที่สี่ล้านแปดเอาจริงนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ถ้าได้รู้นะมันจะไม่มีนะครับ Audi ตัว ที ที นี้นะครับเขาจะเลิกทำแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเป็นนาทีทองนะครับรีบเก็บนะครับ คันนี้เป็นสี Nardo Grey นะครับ แม็กก็จะเป็น two-tone ซึ่งผมชอบนะ เพราะว่าแม็กเนี่ยพอมันมีขอบเป็น trim ตรงนี้สีนี้ใช่ไหมไม่ดำหมดนะทำให้แม็กดูใหญ่ไม่เล็กข้างหลังนะครับ ก็จะมีสปอยเลอร์ดูออกก็เป็น อาร์ เอส นะ แต่ผมพามาดูภายในนะครับ เฮ้ยทำไมกลิ่นมันหอมวะ
<laughs> คันนี้หอมกลิ่นข้างในหอมมาก
ผู้หญิงขับป่ะเจ้าของเก่าอะ
เฮ้ย ไม่แน่ไหนคุณลองพิสูจน์ดิน้ำหอมอะไร
กลิ่นเหมือนน้ำหอม Victoria's Secret อะ
นั่นแน่ไหนเราเข้าไปนั่งดิ
My Victoria's Secret <laughs> มันบอกว่ารู้ว่าเธอทีเด็ดขึ้นมาถึงใช่ป่ะ แน่นอนพวงมาลัยก็เป็น Alcantara Steering Wheel ครึ่งหนึ่งนะ ที ที มันก็อาจจะไม่ได้มีหน้าจออะไรเยอะแยะนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแค่ข้างหน้าอย่างเดียวเพราะมันเขาคงคิดว่าแบบ driver focus แบบว่าคนที่จะโฟกัสมากที่สุดก็คือคนขับ คนนั่งไม่ต้องดูอะไรนั่งไป เปลี่ยนโหมด Engine Start Stop ตรงนี้นะครับ เอาจริงผมว่าเบาะสวยนะ เบาะเป็นแบบทรงสปอร์ตเลยนะครับสำหรับตัว อาร์ เอส แน่นอนนะครับ เครื่องเสียง บี แอนด์ โอ
อีกเช่นเคย
มาเป็น standard นะครับ
ที่จับเป็นคาร์บอนนะฮะ
เออเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะเอาจริงคือคันนี้นะมีพละกำลังที่ สี่ร้อย แรงม้านะครับและที่ผมบอกว่าเสียงมันเพราะเพราะมันเป็น ห้า สูบนะ five cylinder ปรับเสียงท่อได้ด้วยนะคันนี้ก็คือปิดเปิดดังเบาได้นะครับ จริงๆตรงชั้น สอง เองเนี่ยก็มีรถให้ดูอีกเยอะเลยนะครับ แต่สำหรับรุ่น อาร์ เอส ที่มีขายที่นี่นะ จะมีตัว อาร์ เอส หก Avant อาร์ เอส สาม Sportback แล้วก็จะเป็น ที ที อาร์ เอส นะครับ ซึ่งจะมีแค่ สาม รุ่นนี้นะสำหรับตัว อาร์ เอส นะครับสำหรับเพื่อนๆสายซิ่งทั้งหลายนะ รีบไปบอกป๊าป๊ามาม้าด่วนๆเลย ดีลเลยนะครับ เด็กๆ น้องๆ ทั้งหลาย บอกว่าซื้อรถให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเกรดจะดีขึ้น
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ผมก็จะพาเดินดูนะที่นี่ก็ชั้น สอง นี่ก็จะมีรถหลาย ๆ รุ่นอีกนะครับ มี เอ สี่ ด้วย คันนี้ก็จะเป็นรถ display เลยนะ ไม่เคยวิ่งนะคันนี้ หรือว่าจะเป็นคันนี้นะครับ เป็น เอ ห้า Sportback นะครับ คันนี้ก็ขายอยู่สองล้านสี่มาต่อรองได้นะครับ เฮ้ย คันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นรถ Executive Car อะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นสามเนี่ยข้างบนมีอีกนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดู เฮ้ย คันนี้สีสวยนะ Used car เขาเขียนด้วยรถคันนี้ไม่ผ่านการแบบว่าชนหนักหรือว่าโดนน้ำท่วมนะครับ
อ่า อ่าเขาเช็คมาให้หมดแล้ว
ตรวจสอบมาแล้วครับ ก็น่าจะเขียนบอกได้นะว่าเจ้าของเก่าขายทำไม เฮ้ย เอาจริงๆสีขาวสวยนะ มันดูยิ่งดู futuristic อ่ะ เหมือนออกมาจาก Apple Store อะ เอาจริงๆผมชอบอย่างหนึ่งใน e-tron คือสีเบรกนะ สีเบรกเป็นสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเหลืองส้มนะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ให้ดูข้างหลังที่เก็บของนะ คันนี้ก็มีที่พื้นที่เก็บของข้างหลังนะ
โห
นี่ เฮ้ย เท่นะเอาดิ มียางอะไหล่มาให้ด้วยนะครับ เอาจริงคลิปนี้ผมไม่ค่อยให้ความสนใจกับ เอส ยู วี เท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวเขาน้อยใจ คันนี้มี คิว ห้า ด้วยนะ เอาจริงแล้วอ่ะผมบอกเลยว่าไม่ใช่ว่า เอส ยู วี ไม่ดีนะ ผมแค่ไม่ชอบ <laughs> แต่จริงๆแล้ว เอส ยู วี นะเหมาะกับแบบ Family นะครับ คันนี้สีแปลกดีว่ะเมื่อกี้ข้างล่างใช่ไหมสี Gamora Grey อันนี้ Gamora Green ล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่ ชั้น สาม นะครับเพื่อนๆที่อยากดู เอส ยู วี นะครับ ก็จะมีอยู่หลายคันเลยนะ อยู่ตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้วผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งเราเพิ่งจะมาได้ดูเพราะไม่ได้กดกระดิ่งคลิปผมนะ <laughs> ก็ไปซื้อรถใหม่ฝั่งนู้นได้นะครับ เพราะว่ารถตรงนี้ก็จะหมดแล้ว
อ่า อ่าตรงนู้นก็มีมือหนึ่ง
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นนะครับรีบกดกระดิ่งคลิปผมเลยนะ เวลาผมมีคลิปอะไรอย่างงี้ที่ด่วนๆออกมาเพื่อนๆจะได้เห็นนะครับ real time หรือว่าติดตามผมใน Instagram นะครับ จะได้เห็นผมลง story แบบว่า แอคกับ Audi อะไรพวกนี้นะครับ real time เพราะฉะนั้นนะครับรีบกดกระดิ่งไว้เลย เวลาผมอัปโหลดอะไรจะได้เห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้เพื่อนๆเข้ามาดูรถกันได้นะครับ อยู่ที่ Audi รามอินทรานะ มีรถโชว์หลายคันเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ ห้า ที ที คิว สาม คิว ห้า นะ หรือว่าจะเป็นรุ่น e-tron อะไรอย่างงี้นะ และราคาเริ่มต้นนะครับ แค่ แปดแสนแปดหมื่น เองนะ แปดแสนแปดหมื่น เป็นเจ้าของ Audi ได้แล้วนะ หรือว่าจะมาดูแบบเป็นรุ่น High Performance แบบรุ่น อาร์ เอส เลยนะครับ ก็มีนะครับ แต่ว่าที่งานนี้นะครับ เพื่อนๆเข้ามาก็จะมี Snack Bar ด้วยนะ มีน้ำเครื่องดื่มอะไรด้วยนะครับ ก็เพื่อนๆรีบเข้ามาดูกันนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะทำอะไรก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ คลิปหน้าพูดเลยว่า special มากๆ ติดตามดูได้นะครับวันนี้วันนี้ผมก็ไปแล้ว สวัสดีครับ